ขอกราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ้า บ่ว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ทุกหม่องและทุกมุม มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามสวยๆ พี่น้องจ้า แม่ต้าก็ลงมานาคือเก่าพี่น้อง ลงมาปล่อยงัวกินหญ้าพี่น้องเอ้ย มาสามลำมันแน่ ลำมันที่เฮาซื้อแต่ตอนนั้นแหละ ยังบ่ทันได้สาม ฝนหากะตกพี่น้องเอ้ย ปลูกตอนนั้นก็ตายจนสิเบิดพี่น้องเอ้ย ลำมันก็แม่ต้าก็ดี ตายจนอยากเบิดครึ่งหนึ่งสวนนี่ แต่สวนนั้นยังบ่ทันได้เบิ่ง จักสามได้อีก บ่มีฮอดลำมันสิสามพี่น้องเอ้ย ลำมันกะแพง คันแม่นมีกะ ช่วงนี้นะ ถืกลำละ 3 บาท 4 บาทนะ เฮากะงบเฮาบ่มีซื้อแล้ว จะเอามาแต่ไส ก็เลยปลูกส่ำมีพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิหาหมากถั่วหมากแตง เป็นหมากถั่วหมากแตงมาใส่พี่น้อง บ่อนมันบ่มี บ่อนลำมันมันตาย เฮาก็สิเอาเป็นหมากแตงจริงหั้นแหละ หมากแตงไฮ่เฮาแหละ หมากแตงกวา หมากแตงจริง หมากถั่วไฮ่มาใส่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดมันได้ลงทุนแหละพี่น้อง บ่ได้แนวหนึ่งก็ต้องเอาแนวหนึ่งมาใส่ พอได้ต้นทุนคืนพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งอีกปีที่สองพี่น้อง คันถ้ายังหลุบแหละ ปีหน้าแม่ต้าบ่ปลูกแล้วพี่น้อง สิปลูกแนวใหม่ อย่าแล้วปลูกมัน ถ้ามันหลุบแล้วก็อย่า ลองเบิ่งอีกปีนี้ นี่เฮามาเลี้ยงงัวอยู่นาแม่บ่าวลุงพี่น้องเอ้ย หญ้าน่ะมี แต่ว่าเฮาก็ต้องใช้เวลามาเผาพี่น้อง ย่านมันกินกล้าแม่บ่าวลุงเพิ่น เวลาก็ โอ้ ยากหลาย จักสิเฮ็ดหยังเฮ็ดยา โง่หน้าโง่หลัง เฮาบ่หลายคน น้องเมดกับน้องเนตก็ยังบ่ทันได้พักเรียนเลย ยังไปโรงเรียนต่อมานี่ น้องเนตเกียมสิเซ็งแล้วพี่น้อง มื้ออื่น มื้อฮือ วันพุธน้องเนตสิไปเซ็งพี่น้อง เซ็งจบชั้นเรียน น้องเนตไปวันพุธ น้องเมดก็อีกอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าน้องเมดก็สิได้ไปเซ็งอีกพี่น้องเอ้ย เฮาก็จะได้เก็บเงิน หาเงิน ซอกเงินให้ลูกไปสอบเซ็งอีกพี่น้อง สองคนก็งบประมาณก็สิประมาณคนละพันพี่น้องเอ้ย คนละ 1,000 บาท งบประมาณไปเซ็ง มามามาพี่น้อง มาเลี้ยงงัวนำกันพี่น้อง ตามท่งตามท่านี่แหละพี่น้องจ้า ตามท่งไฮ่ท่งนา เลี้ยงงัวกินหญ้า ให้พ่อต้าเมือก่อน เนื่องจากว่าปะโชคน้อยไว้นำน้องขีดกับยาย ก็เลยให้พ่อต้าเมือก่อน เมื่อคืนนี่ฝนตกหมดคืนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตกบ่แฮงนะ เป็นแบบตกรินหั้นนะพี่น้อง ตกบ่แฮงก็เลยบ่มีน้ำหลายดอกพี่น้อง แต่ก็ไคอยู่ เพราะว่าหญ้าเกิดเนาะ หญ้าเกิดขึ้นมาให้งัวเฮาได้กินหั้นนะ จักหน่อยก็คืออีกบ่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เห็ดสิออกแล้วพี่น้อง กะว่าคือสิมีเห็ดออกเนาะ สิเป็นเห็ดปวกเห็ดละโงกไปซะแหละพี่น้อง เห็ดก่อเห็ดแดง แต่ว่าเฮากะจักสิมีเวลาไปหาหรือบ่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ครึ้มๆ บ่มีแสงแดดเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็แฮงเติบเมื่อวาน ตาก็เพิ่งเอาข้าวปลูกลงอีกเมื่อวานน่ะ อีกสองสามมื้อเฮาก็สิได้หว่านอีก หว่านให้มันพอเลยพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่ามันกะหลาสวายแล้วเนาะ เอาลงอีกสองสอบเมื่อวาน เมื่อก่อนก็ลงสองสอบ นาแม่ต้าบ่ได้หลายดอกพี่น้อง หว่านสี่สอบนะพอเบิด ข้าวปลูกสี่สอบ มามาพี่น้อง มาเลี้ยงงัวนำกันนะจ้า พี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาก็เต็มไปด้วยธรรมชาติพืชอันสีเขียวคือว่าหญ้าแหละพี่น้อง เสียงน้ำต้นตาดพี่น้อง ตาดตาดอยู่ โอ้ น้ำต้นตาดอยู่ ฝายน้ำล้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาบ่ได้มีเวลาสิได้มาลัดปูลัดปลานำเขาเจ้าดอก แม่นเขามีมาลัดมื้อเช้านี่พี่น้อง ก็ได้บักหลายว่าซั่น เฮานั้นบ่มีเวลามา เฮากะยากนำหลานเนาะ เพื่อสิได้ป้อนข้าวหลาน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกกินไปโรงเรียนอีก ก็เลยสวย อยากลงมาสามมันแน่ก็เลยบ่ได้ไปหากินนำเพิ่น แม่ก็มีเพิ่นไปตึกสะดุ้งได้พี่น้อง พอได้กิน เฮาก็กินไปซะแหละ เฮาก็ดี มื้อเช้านี่ก็อันนึ่งไข่นะ นึ่งไข่กับขั่วจุจี น้องเนตรไปขุดจุจีมื้อเช้านี่ สู่ลูกกิน กินไปตามอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง ไข่ก็ไข่เป็ดเฮาเองหั้นแหละพี่น้องจ๋า บ่ได้ซื้อไผดอก ไข่เป็ดเฮาเองเก็บในคอก งัวเฮาก็ได้ คันบ่เลี้ยงก็หิว เพราะว่าเฮาปล่อยไว้แต่อยู่ท่งเทิง อันของท่งของแม่ต้าน่ะกะปล่อยอยู่ทุกมื้อพี่น้องเอ้ย ก็เลยหญ้าก็เลยบ่ค่อยสิป่งปานใด เฮาก็เลยได้มาปล่อยเลี้ยงนำ เพราะว่าเนื่องจากว่านี่ก็ยังบ่ทันได้ฮอดยามดำนาปานใดเนาะ อันถึงยามดำนาแฮงเต็กงัวเฮาหั่นสิได้หิวกว่านี้ สิได้กินแต่เฟืองพี่น้อง กินแต่เฟืองเฮาก็สิได้อันตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าในสวนนั่น บ้านสวนเฮาหั่นแหละ อยู่หนองสาหั่นแหละ มาให้นำ แล้วก็กินเฟืองนำ ส่ำดำนาแล้วเนาะ ดำนาแล้วเฮาก็สิพาลูกหั่นไปตัดหญ้ามาให้ ตัดหญ้ามาให้เพิ่น เพราะว่ามันบ่มีหม่องสิเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ยามนามา เพราะว่าทุกมื้อนี้มันมีแต่นาไผนามันเนาะ นาไผนามัน ที่ไผที่มัน เฮ็ดฮั้วไว้แบบนี้แหละ สิเป็นที่ของไผของมัน เฮากะ คือที่ของเฮา เฮากะได้อ้อมฮั้วไว้ ปล่อยงัว เฮากะตัดหญ้านะตามคันนามาให้ กะยังบ่เฮิงดอกพี่น้อง เดือนหน้า เดือนหน้าเพ็งนี่เฮากะสิได้ลงมือดำนาแล้ว เสียงเขาเจ้าไถฮุดนากันตึนๆอยู่ อันนี้งัวบ่าวลุง อันนี้บ่าวลุงเพิ่นมาฝากนำ ฝากเลี้ยงนำ แต่ว่าดำนานี่ก็สิให้เพิ่นเอาไปเลี้ยง เพราะว่างัวเฮาก็หลายโตแล้วเนาะ เฮาก็สิบ่มีหม่องกินคือกัน ดำนาก็เพิ่นเลี้ยงเองเพิ่น อันนี้แม่บ่าวลุงเพิ่นก็ผู้ปั่นคันไถนาอยู่ อัดคันไถนาขาด เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลา เลยแม่ต้าปล่อยเขานำเลี้ยงนำ จักหน่อยเฮาก็สิได้ไล่กลับขึ้นแล้ว ไปไว้อยู่นาท่งเทิง เฮากะกลับเมือป้อนข้าวหลานอีกรอบเพล เอายาให้กินพร้อม เพราะว่าโชคน้อยเพิ่นกะบ่สำบายพี่น้องเอ้ย หากะเพิ่งไข้ แล่นหน้าแล่นหลังเฮาก็ได้ จักสิเฮ็ดหยังเฮ็ดยา หญ้ามันก็ยังเสียยังบ่ได้แล้ว หากะเพิ่งไปเสียได้ 2 มื้อ ได้ห้าหกคู หญ้ามันอยู่โตเทิงก็ดี ยังบ่ทันได้ไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมซ้ำว่ามันได้หลายได้หน่อยส่ำใดเนาะ ไปมื้อนั้นกับ ไปเสียมื้อนั้นกับมัน เฮาก็ฟ้าวแดดเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม ว่าและมื้อว่างแม่ต้าก็สิไปถ่ายรีวิวให้เบิ่งว่ามันแม่ต้านี่ขึ้นส่ำใดงามส่ำใดเนาะ ฝนตกมากะเสียงรถไถแซวแซวพี่น้อง จักหน่อยนี่กะพากันแล่นหาเห็ดได้นี่ เห็ดออกได้นี่พี่น้องเอ้ย สิเป็นเห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดกอ เห็ดแดง สำหรับคลิปนี้แม่ต้ากะสิขอลาไว้ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆ แน่เด้อพี่น้องจ๋า อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนาย อย่าฟ้าวกดออกเบิดได้พี่น้อง ฝากซอยเชียร์ซอยดัน ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่ต้า แล้วก็ช่องน้องพาโชคแน่เด้อ ช่องน้องมิตรนำพี่น้อง ซอยเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องจ๋า พบพ้อคลิปหน้าเด้อจ้า สบายดี